โอตาคุหรือว่าโอตะ ตกลงคำนี้แปลว่าอะไรกันแน่
Code Yabaii Podcast
皆さんどうもこんにちはสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Code Yabaii Podcast ที่จะเอาเรื่องญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ <laughs> กลับมาแล้วค่ะ episode ของเราในวันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าตัวเองก็เป็น นั่นก็คือ They Call Me Otaku นะคะ สังคมและโลกเรียกฉันว่าโอตาคุค่ะคำว่าโอตาคุหรือว่าโอตะหรือว่าโอตาคุที่เรารู้จักกันเนี่ยคืออะไร แปลว่าอะไรยังไงแล้วก็คนแบบไหนกันแน่นะคะคือโอตาคุอ่ะวันนี้มาฟังกันนะคะว่าแท้จริงๆแล้วคำว่าโอตาคุนั้นมีความหมายว่าอะไร เอาละค่ะอย่างแรกเลยนะคะอืมถ้าพูดถึงโอตาคุแล้วเนี่ยเอา image ของประเทศญี่ปุ่นก่อนเลยเนาะทุกคนจะคิดว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบโอ้โหฟรุ้งฟริ้งสดใสทุกคนแบบว่าน่ารักมุ้งมิ้งคิคุอาโนเนะนู่นนี่นั่นนะคะแต่แท้ที่จริงแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเก็บตัวค่อนข้างสุดๆเลยอะคือเขาจะมีหน้ากากที่เขาใส่เพื่อเข้าสังคมกับตัวจริงที่เขาเก็บเอาไว้เพราะฉะนั้นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้ใช้ Twitter เยอะแล้วก็เป็นประเทศที่มีผู้ใช้เขาเรียกว่าอุระอากาอุนโตเป็น account ลับเพราะว่าเขาต้องแยกชีวิตของเขาเราใช้ชื่ออากิเป็นแบบว่า account ปกติเป็นตัวตนของเราที่สังคมรู้จักใช่ไหมเราก็จะมีอุรากะมี account อีกอันนึงอาจจะเป็นเอาไว้เสพเรื่องอนิเมะอย่างเดียวเอาไว้ทำตัวติ่งเอาไว้ทำโอตาคุเราก็จะมีอีกชื่อนึงอะไรอย่างนี้คือความจริงแล้วคนญี่ปุ่นโลกส่วนตัวสูงมากเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะมันก็กลายเป็นที่มาของ culture โอตาคุแล้วก็คาคุเรโอตาคุคือโอตาคุแอบซ่อนมีเยอะมากจะบอกเลยว่าอากิก็เป็นโอตาคุแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อก่อนก็เคยเก็บเอาไว้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ไม่อยากเก็บแล้ว <laughs> คือไม่เป็นไรเรารู้สึกว่าคนคนตอบรับและคนเข้าใจคำว่าโอตาคุได้มากยิ่งขึ้นกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนก็จะมีการเหยียดนะอุ๊ยตายโอตาคุอ่ะคือเมื่อก่อนโอตาคุไม่ใช่คำที่ดีเป็นคำที่แบบตายแล้วอ่ะอยู่ติดบ้านเป็น geek เป็นเนิร์ดหรือเปล่าแต่โชคดีโลกของอินเทอร์เน็ตและก็สังคมสมัยนี้เปิดรับมากขึ้นกลายเป็นว่าการเป็นโอตะการเป็นโอตาคุหรือว่ากลายเป็นอ่าเป็นเนิร์ดเป็น geek เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันเป็น subculture มันเป็นอะไรที่โอเคก็คือดีขึ้นเยอะเลยนะคะแต่ถึงแม้กระนั้นประเทศญี่ปุ่นก็ก็ยังมีคนซ่อนตัวอยู่นะคะว่าเป็นโอตาคุอะไรอย่างนี้อ่ะแต่คำว่าโอตาคุจริงๆแล้วแปลว่าอะไรโอตาคุถ้าเอาจริงๆคือคำนี้เนี่ยแปลว่าบ้าน นะคะอ่าแบบว่าเวลาแม่บ้านเขาคุยกันให้โอตาคุโน旦那様คือประมาณว่าอุ๊ยสามีบ้านเธอโอตากุนะคะโอตากุแปลว่าบ้านนั่นเองนะคะตามนั้นเลยเป็นคนติดบ้านเป็นคนอยู่ในบ้านอยู่ในห้องอยู่ในโลกส่วนตัวมีพื้นที่ของตัวเองค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะนั่นก็เลยเป็นที่มาของคำว่าโอตากุนะคะแต่เราก็จะเรียกกันสั้นๆว่าโอตะอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยโอตาคุมีแบบไหนบ้างแวบหนึ่งคุณอาจจะนึกถึงอนิเมะเกมแต่เมื่อมีไอดอลเข้ามาตอนนี้มันก็จะมีอีกโอตะละก็เป็นโอตะไอดอลใช่ไหมอ่าแต่บอกก่อนเลยว่าคำว่าโอตาคุเนี่ยมันเหนืออนิเมะเหนือเกมเหนือมังงะเหนือไอดอลมันมีเดชะโอตากุโอตาคุเกี่ยวกับรถไฟก็ได้นะคะหรือว่าอ่าโอตาคุเกี่ยวกับอะไรเดียอย่างเช่นอ่าโยริโอตาคุคือคนนี้เป็นโอตาคุเกี่ยวกับอาหารหรือว่าโอตาคุเกี่ยวกับแขนงไหนก็ได้แต่สิ่งสำคัญในการเป็นโอตาคุมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยคุณต้องรักในสิ่งนั้นในสิ่งที่คุณชอบรักไม่พอต้องมีอะไรคะต้องมีความรู้ต้องขยันหาความรู้คือรู้กันเนาะว่าด้อมหลายด้อมบางทีขิงกันในเรื่องของความรู้แล้วก็ข้อมูลอะไรอย่างนี้คือที่จะต้องขิงกันเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องการให้คนใหม่ๆเข้ามาในสังคมของเรานะแต่มันจะมีคนบางประเภทที่แบบว่าชอบผิวเผินอะแล้วก็เรียกตัวเองว่าโอตาคุมันสะกิดใจพวกเรามากเลยคุณต้องเข้าใจว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ของโอตาคุแต่ละด้อมแต่ละสถานที่แต่ละพื้นที่ที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็น safe zone ของเขาคุณต้องเข้าใจว่าพวกเราโอตาคุเนี่ยครั้งหนึ่งเคยโดนสังคมแบบว่าไม่ได้กีดกันหรอกนะแต่ก็คือเหมือนกับว่าเออถูกมองว่าเป็นแบบเฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่พวก mainstream อ่ะเออนึกออกใช่ไหมเราก็เลยต้องป้องกันพื้นที่ของเรามากเป็นพิเศษแล้วบ่อยครั้งที่บางทีคอนเทนต์ที่เราชอบเอางี้เอายกอนิเมะเป็นตัวอย่างอนิเมะที่เราชอบมากๆเนี่ยอยู่ดีๆดังระดับชาติระดับโลกมันก็จะมีคนเข้ามาเยอะขึ้นใช่ไหม happy ค่ะดีใจพร้อมสนับสนุนสิ่งที่เราชอบแต่ด้วยสัญชาตญาณโอตาคุปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องการปกป้องพอใครแปลกหน้าเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีการแบบว่าอ่ะคนนี้ชอบจริงหรือเปล่าหรืออะไรมันก็จะมีการแบบว่าเอ้ยเช็คก่อนชอบจริงหรือเปล่าคือไม่รู้ไม่ว่าแต่มันจะมีบางพวกที่แบบว่าเข้ามาแล้วอวดว่ารู้นู่นนี่นั่นแล้วไม่รู้จริงมันก็เลยนะเห็นดราม่าตามโซเชียลตามแบบว่าออนไลน์กันเยอะคือไม่ได้อะไรต้อนรับแต่บางทีก็อยากจะให้ศึกษา เกี่ยวกับสิ่งที่ชอบนะคะเพราะความเป็นโอตาคุเนี่ยมันมันผูกกับความใส่ใจและทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งนั้นๆที่เราชอบด้วยเพราะฉะนั้นคือการจะเรียกตัวเองว่าโอตาคุได้เนี่ยรักด้วยแต่ก็ต้องทุ่มเทด้วยนะมีเวลาให้ด้วยบอกก่อนเลยว่าถ้าชอบอนิเมะก็บอกก็ได้ว่าเป็นคนชอบดูอนิเมะไม่ต้องเรียกตัวเองว่าโอตาคุอนิเมะก็ได้มันไม่จำเป็นแต่เมื่อใดที่จะใช้คำว่าโอตาคุปุ๊บเนี่ยคุณต้องระวังเลยนะจะมีสายตากระชิ่งกระชิ่งกระชิ่งมาแล้วว่าอ่ะเรียกตัวเองว่าโอตาคุเนี่ยขนาดไหนอะไรมันจะมีไงชอบชอบดาบพิฆาตอสูรค่ะเออเป็นเป็นคนชอบดูดาบพิฆาตอสูรเออไม่ต้องบอกว่าเป็นโอตะดาบพิฆาตอสูรหรือไม่ต้องบอกว่าเป็นโอตะไอดอลชอบไอดอลก็ได้ไม่ต้องไงคำว่าโอตะใช้แล้วระวัง <laughs> น่ากลัวมันก็จะมีอะไรที่ตามมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าใช้ไม่ได้ใช้เหอะไม่ต้องซีเรียสแต่แค่บอกเฉยๆว่าอะถ้าเวลาเข้ากลุ่มเข้า community แล้วมันอาจจะเจออะไรบ้างอะไรอย่างงี้นั่นก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ฉันไม่ค่อยเข้า community อะนะเพราะว่าบางทีฉันก็ไม่ได้อยากจะไปขิงกับใคร <laughs> อะไรอย่างงี้ฉันก็ชอบของฉันอารมณ์ประมาณนี้อะเนาะอารมณ์อ่ะแต่ก็นั่นแหละในสังคมอ่ามันเกิดขึ้นมาจากสังคมที่มันมีสังคมหลักและมันมีสังคม subculture นะคะแล้วก็ subculture เหล่านี้เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่โอตาคุหลายๆแขนงเขาอยู่กันในโลกแห่งความจริงในโลกออนไลน์นู่นนี่นั่นอันนั้นก็แล้วแต่กันไปนะคะเพราะฉะนั้นโอตาคุ culture ถือได้ว่าเป็น subculture และตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อย sub เท่าไหร่แล้วนะถือว่าเป็น culture ที่ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อสื่อต่อโซเชียลมีเดียและต่อหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโอตาคุหรือว่าใครที่ชอบอนิเมะไม่ต้องอายอีกต่อไปแล้วนะคะออกมาเต็มที่เลยค่ะเราเป็นโอตาคุเพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะชอบหรือจะอะไรก็เต็มที่กับมันค่ะเอาให้มันชัดเจนไปเลยว่าเอ้ยเราชอบเรื่องนี้เราอินเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะว่าพอเป็นโอตะอนิเมะแล้วต้องดูทุกเรื่องต้องชอบทุกเรื่องไม่ต้องคือเลือกในสิ่งที่ชอบหาสไตล์ในสิ่งที่ชอบแล้วก็ชอบดูอันนั้นไปเลยเต็มที่ไอดอลก็เหมือนกันเป็นโอตะไอดอลคุณก็ไม่ต้องแบบตามทุกวงคุณก็มีแนวของคุณคุณชอบแนวไหนก็ตามแนวนั้นไปไม่ต้องซีเรียสนะคะเพียงแต่ว่าขอให้ใจรักแล้วก็รักที่จะศึกษาเพิ่มเติมแค่นั้นก็พอแล้วเนาะหุยแค่คำว่าโอตาคุคำเดียวพูดได้ยาวขนาดนี้เลยเหรอเอาละค่ะและนั่นก็เป็นนะคะ episode เกี่ยวกับโอตาคุโอตะนั่นเองค่ะสำหรับใครอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นเรื่องอะไรบ้างก็คอมเมนต์ได้นะคะแล้วก็ขอความคิดเห็นไว้ใต้วิดีโอนี้เยอะๆเลยก็ดีก็อย่าลืมแชร์กันให้คนอื่นด้วยนะเผื่อคนอื่นคนจะมีความคิดเห็นอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นนะอ่ะเอาเป็นว่า episode นี้จบเพียงเท่านี้อ่ะอย่าลืม follow ล่ะ <laughs> จัดไปโอเคค่ะเจอกัน episode หน้าบ๊ายบาย
Hudi Podcast Hudi Podcast เรื่องที่คุณฟังแล้วต้องร้องว่าหูดี